ผมพนมยิ้มศรีครับเป็นช่างภาพสาย sport action วันนี้นะครับเราพาท่านมาที่สนามมวยราชดำเนินครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบริเวณสนามมวยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น workshop แรกของ OM-SYSTEM ครับเป็นแบบ Exclusive ที่เราจะพามาถ่ายมวยกันถึงสนามมวยราชดำเนินแบบ ringside ซึ่งเป็นโอกาสที่ไม่มีไม่มากนักครับสำหรับที่ท่านที่มาเข้าร่วม workshop ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับผมว่ามันเป็น workshop แรกและ workshop เดียวนะครับที่สามารถทำแบบนี้ได้โดยที่พาผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปแบบ ringside แบบติดขอบเวทีในสนามมวยราชดำเนิน ซึ่งเป็นสนามมวยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับข้างในนะครับระบบ production แสงสีเสียงเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวรูปที่ทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายไปท่านจะได้เห็นว่าข้างในเนี่ยสวยงามแล้วก็อลังการขนาดไหนกับกับมวยไทยที่ฝรั่งต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาเช็คอินที่เวทีราชดำเนินครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในสนามมวยราชดำเนินว่าเป็นไงครับตามผมมาเลยครับ
วันนี้มี workshop ของ Big Camera ร่วมกับ OM-SYSTEM นะฮะ ไปถ่ายมวยกันดู ความไวเป็นของปีศาจมาดูกัน ใครจะเก็บช็อตได้มันที่สุดดีที่สุดเดือดที่สุด แล้วก็น่าจะแบบ feeling ดีที่สุดนะฮะ จะสู้พี่พนมได้หรือเปล่าไปดูกันครับ
ที่วันนี้พี่พนมมาเป็น lead ในการจัด workshop ที่นี่นะครับ เพราะว่าได้ความอนุเคราะห์จากทางเวทีด้วย แล้วก็connection ของพี่พนมด้วยนะครับทำไมเราถึงถ่ายมวยใช่ไหมมวยเป็นหนึ่งในกีฬาที่มีความเร็วสูง กล้อง OM-SYSTEM อ่ะถูกออกแบบมาให้ใช้กับ High Performance เพราะฉะนั้นทุกในระบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโฟกัสหรือว่า Sequential Shooting ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเร็ว เราอยากพิสูจน์กันว่ามันทำได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นตัวเลือก choice ที่ดีมากที่มาวัดกัน สมมุติเราไปเล่นกีฬาวิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้รวดเร็วมาก มันก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ตั้งกล้อง ผมเชื่อว่ากล้องหลาย ๆ ตัวทำได้ แต่แบบนี้บางตัวทำไม่ได้ อยากรู้เราเลยลอง ซึ่งมีคนทำแล้วว่ามันทำได้ เรามาดูกันว่าผู้เข้าร่วม workshop ของเรากล้องทำให้หรือเขาทำเองมาดู
คือ workshop วันนี้เนี่ยมีมวยทั้งหมดให้ถ่ายกันถึง เจ็ด คู่นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ถ่ายมวยกันอย่างจุใจโดยที่ท่านจะเห็นว่าผู้ที่เข้าร่วม workshop อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเข้าไปเกาะขอบเวทีถ่ายสุด exclusive มากสำหรับ workshop ในวันนี้นะครับ
วันนี้มาลองถ่ายมวยสนามจริง ไม่เคยได้ถ่ายเลย ไม่มีโอกาสได้ถ่าย ซึ่งโอลิมปัสก็คือให้โอกาสเรามาได้ทดสอบกล้องแล้วก็ได้ถ่ายสนามจริง วันนี้เอา อี หนึ่ง Mark สอง มา เดี๋ยววันนี้จะลองลองตัว om-1 Mark สอง วันนี้ต้องได้ลองแน่โอ้วันนี้บรรยากาศแบบตื่นเต้นดูแบบไม่รู้ว่าเออสนามมวยเดี๋ยวนี้แบบมีแสงสีเสียงแบบโอ้น่าจะสนุกมากวันนี้ เทคนิคที่วันนี้จะใช้คือใช้ระบบ auto focus ซึ่งถ้าในใน Mark สอง เนี่ยน่าจะมีตัว Human Focus น่าจะโอเค น่าจะจับได้แบบแม่นยำสุดๆคือ OM เนี่ยซึ่งอันดับแรกเนี่ยด้วยที่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเล็กพกพาง่าย แล้วฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์ที่ว่าแบบใช้อุปกรณ์น้อยแต่ว่าได้ภาพ ซึ่งไม่ไม่ค่อยมีค่ายไหนที่จะทำขึ้นมาแบบว่ามีฟังก์ชันเกี่ยวกับพวก light com หรืออะไรเงี้ยปกติต้องพกขาตั้งกล้องเงี้ยอันเนี้ยก็คือสามารถจะช่วยให้เราพกของง่ายแต่ได้ภาพที่โอเค มีเทคนิคการถ่ายครับ
จริงๆผมว่า กีฬามวยเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใช้ความเร็วและจังหวะมากๆนะครับก็เรียกว่า test กล้องแหละผมว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ เราไม่เคยถ่ายมวยมาก่อนเลยอย่างเงี้ยดูว่ากล้องเนี่ยสามารถทำให้เราถ่ายได้หรือเปล่า ก็จะมี test ตัว เอ ไอ ตัวใหม่นะครับแล้วก็ลองดูว่า low light มากๆ แล้วก็บางทีบนสนามเนี่ยมันแสงไม่เท่ากันสักมุมเลยนะครับมาลองดูว่ากล้องอ่ะมันจะสามารถทำให้เราได้ภาพหรือเปล่า จริงๆ ถ้าพูดถึงกล้อง OM-SYSTEM นะครับ om-1 นะผมพูดถึง om-1 ก่อนแล้วกัน กับกีฬาที่มันค่อนข้างเป็น action sport นะครับข้อดีเลยนะผมว่ามันคล่องตัวพูดถึง ergonomic ก่อนเลยนะครับคือตัวผมเองเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเราจะได้เห็นบางช็อตอะบางทีมันต้องห้อยโหนบางทีต้องแบบจับขึ้นมาถ่ายเร็วๆอย่างเงี้ยบางทีกล้องที่มันใหญ่ไปหรือหนักไปมันอาจจะไม่เหมาะนะครับผมว่ากล้องที่มันจับถนัดมือแล้วก็สามารถที่จะควักมาแล้วกดได้เลยเนี่ยแล้วรัวได้ไม่ยั้งอย่างเงี้ยผมว่าเป็นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่เราได้ภาพมากกว่านะครับรวมถึง เอ ไอ มันค่อนข้างฉลาดด้วย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของ OM-SYSTEM ครับผม
ตอนนี้เราผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า คู่แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยผู้เข้าร่วม workshop ก็กำลังสนุกสนานอยู่กับการถ่ายมวย เราจะแบ่งผู้เข้าร่วม workshop เนี่ยเป็น สอง มุมนะครับที่ถ่ายคืออยู่ที่มุมตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งทางด้านนู้นนะครับ
พี่พนมเล่าให้ฟังเรื่องของการใช้งานของตัว Olympus นะครับ OM-SYSTEM ตัวใหม่ พี่พนมเล่าถึงการเทคนิคในการถ่ายมวยไทย ประสบการณ์ในการถ่ายมวยไทยนะครับว่าพี่พนมเนี่ยอยู่ที่เวทีราชดำเนินเนี่ยพี่พนมเป็นเป็นตากล้องหลักและพี่พนมเนี่ยสอนเทคนิคว่าการจับจังหวะของนักมวย เวลาที่นักมวยเนี่ยที่จะขึ้นชกเนี่ยครับมีจังหวะไหนที่น่าสนใจบ้าง พี่พนมเล่าถึงกฎกติกาการที่พวกเรามาร่วมกันถ่ายมวยในวันนี้นะครับผมตัวของ OM-SYSTEM ที่เขาใส่เข้ามาในตัวกล้องนะครับผมสามารถที่จะช่วยให้เราทำงานการถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น ทั้งมือสมัครเล่นแล้วก็มืออาชีพ สามารถเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว เอ ไอ ในการที่จับใบจ้องใบหน้า และการใช้การ speed shutter ต่างๆนะครับผม OM OM-SYSTEM ช่วยเราได้ดีมากครับผมเทคนิคที่ผมใช้วันนี้ก็คือเป็นกีฬาที่ใช้ความเร็ว เราต้องการภาพที่หยุดนิ่ง freeze ภาพ เพราะฉะนั้น speed shutter สิ่งสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นพี่นมบอกเสมอว่า speed shutter เนี่ยควรเหมาะสมกับการถ่ายภาพลักษณะแบบนี้ครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่า speed shutter เป็นสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่ายังเรามีสามารถใช้ภาพต่างๆ ใช้เทคนิคต่างๆ มาใช้ได้ครับผมอยู่ที่ผู้ถ่ายเลยครับ
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็แล้วก็แบบผมว่าถ้าใครไม่เคยอ่ะมันได้สร้างความรู้ใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เออได้รู้ว่ามันแบบใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณ BIG Camera มากครับผม ผมชอบชอบที่มันมี OM Log ครับผม แล้วก็เป็น ซี โฟร์ เค ซึ่งจริงๆ กล้องที่มันแบบกระทัดรัดแล้วก็ตอบโจทย์แบบเนี้ยครับมันมันเล็กอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบง่าย แล้วเมื่อกี้ขึ้นขึ้นไปบนเวทีก็ไม่เคอะไม่เขินนักมวยมาใกล้ก็ยังยังเอาอยู่ยังโหนโหนเชือกได้อะไรได้นะครับแล้วก็น้อยไม่ได้เยอะจนเกินไป ผมว่าเท่านี้เราตอบโจทย์ละ
โอกาสที่จะได้ไม่ถ่ายมวยอย่างนี้นะครับเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากครับแล้วผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของเมืองไทยด้วย ที่ BIG Camera เปิดโอกาสให้เข้ามาถ่ายประมาณนี้ครับ จะลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ได้ลองทดสอบกล้อง om one Mark Two นะครับ การโฟกัสทุกอย่างติดหนึบ แล้วก็จิกหน้าคนได้ดีมาก แล้วก็โฟกัสมันโฟกัสไวก็เรื่อง buffer เรื่องอะไรพวกนี้ครับกดรัวไม่ต้องยั้งเลยครับ ทุกอย่างเข้าเข้าเป้าหมดเลย ก็พี่พนมจะสอนทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่การเข้ามาในสนามมวยว่าเป็นบรรยากาศทุกอย่างเป็นยังไงรวมถึงการ set up ค่ากล้องแล้วก็สิ่งที่ควรทำในสนามครับหลังจากนั้นก็จะมีเทคนิคพิเศษที่ไม่มีใครเคยสอนมาก่อน เทคนิคนะครับทุกอย่างก็คือตามที่พี่พนมสอนเลยครับแต่ว่าอาจจะมีดัดแปลงเล็กน้อยที่ปรับตั้งค่าบางส่วนที่เป็นเป็นสไตล์ของตัวเองครับขอบคุณกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับที่ ทาง BIG Camera จัดให้ แล้วก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยบ่อยๆด้วยครับ